DK
ดูไว้
DK
อีอ้วน
ดีไว้อะ
ฮะ
เมื่อกี้ใครพูดแหละ
ใครพูดอ้วนเลยวะ
ดีอ้วนอะไร
แม่งนั่งเนี่ยนั่งโดนอยู่คนสังคมบูลลี่นะ
ที่แรกครึ่งแรกกับระหว่างดูไว้
มาแล้วไอแคปเปอร์ได้ airdrop ชัวร์ไอแคปเปอร์ได้ airdrop ชัวร์แคปเปอร์กับขนมจีนใครครับ
ขนมจีนยูซี่
โอ้โหยูซี่อีกแล้ว ยูซี่อีกแล้ว
มาโก้
เฮ้ยเฮ้ย
ยูซี่
ไอชอนไอชอนเอาหมดเลย
มาโก้ยูซี่
ไอชอนเอาหมดเลย
ตอนนี้เนี่ย
ไอชอนเก็บหมดเลย
เราหมดเลย
กลืน
ไอแคปเปอร์ได้ด้วย
ครับเหมือนจะ
เฮ้ยมาเว้ย
แผนครับแผนนะแผนครับผมแผนกระจายเก็บแคปครับผม
เฮ้ย
แผนครับแผนครับ
อะไรครับแผนครับผม
ยังไม่เขียนธงนะยังไม่เขียนธง
มาไวครับเข้าไว
มาแล้วมาแล้ว
ช้อนอย่างลั่นช้อนอย่างลั่น
มีแววเสียตังค์
ก็ถือว่าดีครับเป็นการ save
อะไรมึงลงเหี้ยอะไร
แล้วทีมไหวเลยด้วยทีมไหวเลยด้วยลูเทอร์มาลูเทอร์มาแล้ว
มาก่อนเลยกะลาสับเข้าไป
มาดิ
ลูเทอร์
มาดิกะลา
ชาร์จขึ้นมา
โอ้ยตาย
ไอ้บัตรเอาดิ
หลายคนเหมือนกันแต่
โดน
อุ้ย
แรกลูเทอร์สับเนื้อไปหนึ่งที
มาดิไอ้ตายไอ้ตาย
มาแล้วไอโดมาไอโดมา
แล้วช้อนมาช้อนมาช้อนยังไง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 แล้วลูเทอร์เก็บแล้ว
เก็บแล้วยังไงต่อเก็บ
เก็บแล้วยังไงต่อเก็บแล้วยังไงต่อ
ปืนยิงอ่ะแล้วก็ปืนยิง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 
แล้วช้อนมาแล้วช้อนมาแล้วแทรกดิ
เก็บแล้วยังไงต่อ
พาดาพาดา
ขึ้นมาไม่มีปืนยิงแล้วแทงไอ้เหี้ยไม่ได้ไอช้อนไอช้อนเคลียร์แล้วไอช้อนลื้อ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 จริงไอช้อนลื้อจริงไอช้อนลื้อจริง
เก็บแล้วยังไงต่อครับผม
นี่แล้วเหลือ10ตั้ง
คิวฟีดจอห์นโอเวอร์ครับ
ไอ้เหี้ยร้อง
ไอช้อนลื้อจริงไอช้อนลื้อจริงไม่ได้โม้ไอช้อนลื้อจริงมึงดูคิวมันดิ
ไปครับเก็บพาดาไปแล้วธงยังไม่
เก็บแล้วยังไงต่อ
ไอช้อนเอาหมดเลย
ชาร์จขึ้นใหม่สักทีแต่ก็ไม่
ไอช้อนเก็บแล้วไอช้อนไป6คิวแล้ว
ทีหนึ่งข้างหลังเพื่อนหายหมด
ไอโก้มาไปดิอ่ะ
คอยยิงเลี้ยงอยู่ข้างนอกครับสามารถไปเก็บซิปมา
โดนสับดิโดนสับอย่างงี้โดนสับดิโดนสับอย่างเงี้ย
ครับเหลือกัน
ไปบุกแล้วแรกธงแล้ว
เรียบร้อย
ต่อเนื่อง
นี่ดูไว้ขึ้นลงดูเนี่ยไว้โหลดแล้วเป็นไงแรกธงแล้ว
เหวี่ยงดิไอไปยังไงอ่ะ
มาดิมาดิ
เฮ้ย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 
โยโย่ what's up what's up what's up
เออ
โอ้ยไอช้อนไอช้อนไอช้อนหน่อยช้อน
what's up
มาโก้
What's up
พูดต่อเลยแต่ว่า
มาโก้
เก็บ
เอาอีกแล้ว
มาโก้ยูซี่
เฮ้ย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 
หมอเก็บวิลเลียมมา
What's up
เฮ้ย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 
มาดิ
เออส่งมาคดีได้อยู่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 อย่างงี้ได้อยู่อย่างงี้ได้อยู่
เรียกได้ว่า
เคลียร์ได้อะเคลียร์ในธงได้เคลียร์ในธงได้อะ
ตอนนี้ทั้งสองฝั่งครับเสีย
มาโก้ลั่นอีกแล้ว
โดมี
โอ้ยแล้วมาโก้เอาคืนเหมือนเงี้ย
มาครับแล้วพยายาม
นี่ไงลั่นอะไรลั่นอะไรไอโก้หนีแล้วไอโก้หนีแล้ว
อะไรครับมีเซตทั้งคู่
ไอโก้หนีแล้วไอโก้หนีแล้ว
อยู่เลยครับ
ไม่
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก
นี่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 เรื่องสองสับทีหนึ่งสับทีหนึ่งเอ้ยไปต่อดีไปต่อดีครับไปต่อดีครับไอช้อนลื้ออีกแล้วไอช้อนลื้ออีกแล้ว
ดูไว้หายกันไป4คน
มองไปที่ลูกเกดนะ
ขึ้นมาครับไฟล่าสุด
โอ้ยแคปเปอร์ได้อีกแล้ว
อะไรครับเก็บแคปเอาครับเก็บแคปเอาครับ
จากแดม
เก็บเอาไม่เป็นไร
ไอชอนสตาร์บอยไม่เอาให้ตลอดไอชอนสตาร์บอย
สตาร์บอย
ลอง LK
รวยรวยแคปครับผมรวยแคป
กันทุนดีเนาะในบริเวณของเอครับพยายามจะบุก
เอาเว้ย
ปล่อยให้หน่อยเดี๋ยวไม่ซื้อ
ลอง LK
เอาเว้ย
เฮ้ยใครทำอย่างนี้อะไรวะ
เนี่ยก็เสีย
โอ้แล้วแจกของแคปเปอร์บอกมาอิ่มอิ่มดูโรนินดีเพน65 ขวดอ่ะไอ้เหี้ย
คือทรัพยากรเนาะที่
เอาดิเอาแล้วพาดาพาอุ้ย
ในการซ่อม
มอถึงก็ต้องแคนอ่ะมอถึงก็ต้องแคน
ก็เป็นจุดที่
ในตอนนี้ผมเสมอ
ฉันแดมคิดว่าจะเริ่มบุกก่อนนะกูดูของว่าอุ้ยรถชนกัน
เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
เริ่มงงนะเพราะนี่เนียนนะเนียนขับรถบาเลอร์ดำนะ
เรียกได้ว่าพึ่งมือปืนนะครับเราก็ใช้
เนียนนะ
ดูมุมโฟกดิดูมุมโฟกดิดูมุมโฟกดิ
ไลอุ้มไม่ได้ไลอุ้มไม่ได้
เฮ้ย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 
ไปแล้วจากการที่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
สักลูกหนึ่ง
วิลเลียมมีกระสุน
จะทำอย่างไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลายอะไรอ่ะเฮ้ยลายอะไรอ่ะ
เล่นหรือเปล่าอาจจะเข้า
ไลอุ้มไง
ไม่เต็มที่นะครับหรือ
มาแล้วมาแล้ว
รอให้ลูกเสียที่ตกลงมาแล้วแย่งไม้ได้ครับแล้วตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกประมาณเกือบ6นาที
ว่าแดงยิงบุกตอนแอร์ดับมา
เอาแล้วไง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 
5-5ก็ยังต้องบอกเลยว่าแลกไฟกันนะพี่ต้านะแลกหมัดกันไปกันมายังไม่
เบรกเกมจัดเบรกเกมจัด
เกมไปได้ขนาดนั้นนะครับแต่ตรงนี้ครับดูไว้
ต้องดูว่ากระสุนฝั่งดูไว้มีเยอะเปล่า
เยอะครับผมดูไอจีนี่60
โอ้11นัดวอตเยอะครับผม11นัดวอต
ยังไม่เติมครับยังไม่เติมครับ
เยอะครับผมโอ้ย airdrop มาอีกแล้วเอ้ยอยู่ธง B เกิดนี่หว่า
ทางดูไว้เนี่ยพยายามจะซ่อมทรัพยากรอยู่นานพอสมควรเลยเนาะ
ไอที่มันกระสุน11นัดอะ
ให้ดีที่สุดให้เยอะที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้
ไม่ขาตายตรงนี้ว่ะ
เพื่ออย่างน้อยเนี่ยการ fight เนี่ยจะได้มีทรัพยากรเล่น
ว่าแดมคิดว่ะเทลภาษีแม่งมาจริงเกมแรกอะ
รีบร้อนอะไรเล่น
แต่ด่านนี้แดมคิดนะ
เนาะด่านนี้ต้องแดมคิดจริงว่ะกูเห็นแม่ง
แต่เชียร์ดู
เขาไม่รีบบุกเว้ยเขาชอบแบบสวนไปอ่ะเออเก่าเกมจริงด่านเนี้ย
ด่านนี้โอเคไม่เคยชนะใครเลย
รอรุกหรือเปล่าก็ต้อง
พูดอะไรไอ้เหี้ย
พูดทำไม
คาเลโตเบเป็นอีกหนึ่งแผนที่
กูเห็นแล้วไอ้ฟอสลื้ออยู่ธงบีน่ะลื้ออยู่นั่นน่ะ
เล่นไปแล้วค่อยเอาคนไปร่อยธงมาไป trade ธงกลับคืนมาอันนี้
เพื่ออะไรอยู่ข้างหลังธงบีเต็มเลยวะน่ะ
ไว้ก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับแดมคิดหรือว่าดูไว้อาจจะรอทำอย่างนั้นอยู่
ไป
อยู่แต่ดูจาก minimap ด้านล่างแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่นี้แดมคิดมารุกฝั่งของดูไว้อยู่เหมือนกันแต่ถอยกลับมาแล้วครับก็รอกันต่อไปครับว่า
แต่ถ้าเล่นเวลาน้อยอย่างนี้ทรัพยากรก็ไม่ใช่ปัญหา
บอกได้เลยว่าตอนนี้ดูไว้
ดูไว้เว้ยเอ้ยไม่ใช่แดมคิด
แดมคิดเว้ยแดมคิดเว้ย
อะไรอ่ะ
เชียร์แดมคิดแต่ดูไว้ชนะ
เชียร์แดมคิดแต่แดมคิดชนะตาแรกอะกูมาว่ามาแล้วภาพมาแล้วเพื่อน
หมายถึงว่าดูไว้แชมป์
โอ้โห
โอ้ย
แล้วแคสเปอร์เอาอีกแล้วดิ
มาแล้ว
แคสเปอร์เอาอีกแล้วดิแคสเปอร์เอาอีกแล้วดิแคสเปอร์เอาอีกแล้วดิ
กว่าจะมีแต้มขึ้น
ดูอีจะดูทรงจะทิ้งใหม่นะ
เนี่ยมีตลอดนั่นเอง
แคปเปอร์เอาอีกแล้วแคปเปอร์เอาอุ้ย
นี่ไง
มาเหมือนกัน
ขนมจีนยูซี่เอาไว้
ขนมจีนขนมจีน
และต้องวิ่งหนี
ไอ้นี่มันเดือดไว้ขนมจีนเนี่ยกูเห็นแม่งงัดทะลึ่งชิบหาย
งัดทะลึ่ง
เลยฮะจากที่ได้มา
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เพนแม่งมีเป็นร้อยอ่ะ
อิ่มๆเลยครับแต่ยังไม่ได้แจกของกันไป
อุ้ยปิดไปไม่ลงเลยจังหวะเนี้ย
นี่ปิดไม่ลงเหรอปิดไม่ลงเหรอปิดไม่ลงเหรอ
นี่ไง
ปิดไม่ลงเหรอ
ไปแล้วจ้าไปบอกไปแล้วจิ้ว
ไอคิวเวจัดไอคิวโมเมนต์
ไอคิวออฟตั
นี่ครับดูไว้ได้ไปก็ฟื้นในเรื่องของ
นี่เฮ้ย
นี่ไง
ดูไว้ครับไม่มากก็น้อยแต่ว่า
ไอคิวออปชั่น
ประโยชน์
โอ้ยไคโดไคโด
รอดูได้เลย
ไคโด
ไอตัวนี้ตัวแสบเลยนะเว้ยกูบอกให้
โอ้ยเพน50แล้ว
ครับผม
เพน50แล้ว
จะเป็นอย่างไรครับ
ตัวแสบ
ไอ้กล้าเล่นเหมือนกันนะครับ จะได้รับชัยชนะครั้งนี้ไป
ดูไว้เอ้ยไม่ใช่แดมคิด
ดูไว้
ฝั่งของ
ดูไว้
คิดเนี่ยก็รู้อยู่
ดูไว้
ผมว่า
เชียร์แดมคิด
3เนี่ยเสียไปก็พยายาม
แต่ story ปูมาให้ดูไว้แชมป์อ่ะ
5-5
ไม่ใช่เพื่อนเมื่อวานมึงก็พูดว่า story ปูให้ LK แชมป์ มันยังอุ้ยแล้วบุกแล้วบุกแล้วแคทเปอร์
นี่ไง
อุ้ยกระลาบ้าจัด
มาดิ
ที่รวยไปเลย
มาดิ
ตัดกันไปสุดท้าย
โอ้ยมาดิมาดิเข้าหลายทางจัดเข้าหลายทางจัดเข้าหลายทางจัดมาดีอะไรมาดีอะไรปืนคุมแล้วปืนคุมแล้วปืนคุมแล้ว
แลกธงครับแลกธง
ปืนคุมแล้วครับปืนคุมแล้ว
ไอ้โก้ตาย
ปืนคุมแล้วจับปืนคุมแล้วจับแล้วนำไปก่อนขอนำไปก่อนเลยละกันโอ้
แลกธงเว้ย
แลกธงครับแลกธงครับ
แลกธงเว้ยแลกธงเว้ย
ก็แลกจริงแต่ว่าเก็บได้อีก2ธงนะแลกจริงแต่เก็บได้อีก2ธงนะ
ไปครับไอ้ไคโดไปแล้ว
เก็บได้อีก2ธงนะดูไว้ยังไม่รีบนี่สวยนะสวยนะ
นำไป10-5ครับแต่ตอนนี้
ถ้ากันได้สวยนะถ้ากันได้สวยนะ
ดูไว้
จะเป็นธงบี
ดูไว้
จริงๆ
ดูไว้ดูไว้
ให้ยิงดูไว้เลยเนิร์ดครับเก็บแต้มไปทางฝั่งของ
แดม
อะไรอ่ะ
แดมคิด
เข้ามาถึงตัวกันโดนเข้ามาจะแทงแต่ปืน
ยิงไม่ล้มเลยเยอะ
อะไรอ่ะ
ตีเสมอแล้วปาไปตรงนี้
เฮ้ย
แล้วไอ้ชอนมาดิชอนมาดิ
ใครโดนลำไปใครโดนลำไปใครโดนลำไป
ตายเนี่ย
ชอนไงชอนไง
ต่อยยิงไม้ตายเนี่ย
ไป
ตัวเองมาซะงั้นครับ
หนีดิรออะไรอ่ะอุ้ยหนีไม่ได้
รอดูไอ้ชอนฆ่าไคโดเลย ไอ้ชอนฆ่าไคโดชัวร์
ไอชอนมันโหดจังวะชอนสตาร์บอยปะ
โหดไอชอนสตาร์บอย
และเป็นทางฝั่งของดูไว้
ไอฟอนนี่ในใจ
ตีเสมอ
ไอฟอนก็ไอฟอนสตาร์บอยปะ
ก็สตาร์บอยใช่
ยังมีเวลานะในการเก็บธงอีกคนละหนึ่ง
เฮ้ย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 แจ้งใบนะเว้ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกเฮ้ยแคน
แคนเซิลออกมาก่อนก็เมื่อสักครู่นี้
โดนมาบุกโดน
ก็โดนไมกี้
เชียร์เกมรับได้อะ
กูว่าเดี๋ยวแดมคิดหลอกไปทำบีมรอดูนะ
สุดท้ายครับแดมคิด
ได้ทำอยู่แล้วเรียกได้
ครับดู
โอ้ยตีหัวเพื่อน
โจ้ดูไว้ไปที่เรียบร้อย
เฮ้ย
เข้ามา
ไอชอนเอาอีกแล้วไอชอนเอาอีกแล้ว
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
โอ้ยเอาไอโก้ดิเอาเพื่ออะไรอ่ะโอ้ยแล้วเคลียร์ได้ด้วยเคลียร์มาเลยเคลียร์มาเลย
อยู่แล้วเรียบร้อยครับไมกี้
เก็บได้เหมือนกันครับเก็บได้เหมือนกันครับแลกกันไปดิเสมอ
ที่ทรงเอได้
โอ้ยกลับไปกันดิพาดากลับไปกันดิกลับไปกันให้หมดกลับให้หมดกลับให้หมดกลับให้หมดเอากลับให้หมด
แล้ว เรื่อยๆแบบนี้ก็จะ
สวยเสมอดิเสมอดิ
เพราะว่าทางฝั่งดูไว้
เสมอว่ะ
ไปแล้ว
เสมอเสมอเสมอ
กลัวไม่เสมอกลัวไม่เสมอกลัวไม่เสมอ
เสมอเสมอร้อยมันมีทั้งธงเอธงบี
กลัวไม่เสมอ
กลัวเสมอกลัวเสมอ
กัน ไม่ทัน
ครับดู
กลัวไม่เสมอ
ไว้ต้องเก็บ
อุ๊ยเจ็บแล้ว
เสมอ
เก็บดู
เพื่อนดูเอสองเลย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยแผนจัดจุ่มสอง
ไปทีเดียว
เฮ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียว
แล้วโดน
ทีเดียว
สวย
เสมอเสมอ
ทีเดียวหมวกขาวหมวกขาวหมวกขาว
ไอเนี่ย
แทง
ได้นะ
เฮ้ยแทงเฮ้ย
เสมอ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 
โอ้เสมอว่ะ
ดูไว้
แล้วมาเก็บมาเป็น15 15ได้เป็นลูกที่12 12สำหรับดู
ไปวัด12 12ดิ
แล้ว12 12ดูไว้กินด้วย
ดิ
คู่นี้
ดูไว้กินเลยครับ ดูช้อนก่อนวันนี้ช้อนมาจัดวันนี้ช้อน
แต่เมื่อวาน
จัด
เข้าจุดเองครับท่านผู้ชมทุกท่านมารอดูกันเลยครับ ก็อาวุธทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยนะเมื่อสักครู่นี้ครับคือโดนตัดไม้สามปาก
มา แล้ว
ว่าดีเคว่ะสาระเลยเพื่อนไม่ได้อวย
ครับ
ฟอร์มแม่งมามาก
ดูไว้
ไอช้อนไม้อย่างลั่นอ่ะวันเนี้ยไม้ออก
เออได้ได้ไม่อาจจะ
มันเป็นนิสัยเว้ยเวลาเกมแรกมันตีไม่ออกอ่ะเกมสองแม่งเอาบ้าเลยอ่ะ
อาจจะชัดอาจจะ
อ้าง
อาจจะ
อ้างอ้าง
แต่ดูไว้แชมป์เว้ยถึงยังไงถึงยังไงแต่ดูไว้แชมป์เว้ย
ตามถามไอ้ฟอสดิไม่เชื่อกูเนาะ
นั่นเองนะ
อาจจะสูสี
โอ้ยแต่ปืน
ฟอนเงียบเลย
ไปเยอะ
มันเป็นหนูไปแล้ว
ก็ต้องบอกเลยครับว่า Sudden Death 12 12เราเห็นกันมาหลายครั้งแล้วนะถ้าใครสามารถ take momentum เกมช่วงต้น fight ได้ก่อนคือเปิด fight ได้ดีกว่า ยิงปืนทำให้ฝั่งล้มได้เยอะกว่าแล้วเข้าไปซ้ำและเก็บ
มันชนะเราแล้วมันจะไปแพ้ใครวะ
ผมว่าโมเมนตัมเกมก็จะเท
มันชนะเราได้มันไม่แพ้ใครแล้ว
จังหวะแรก
แพ้เพื่อน
สำคัญมากใครได้ไปก่อน
แพ้ ดีเคนี่ไง
มันไม่แพ้ดิเพื่อน
สองทีมนี้
มันได้แชมป์มาดิเพื่อนดูไว้อะ
เล่นละเอียด
แพ้ดีเคแพ้ดีเค
แล้วเนี่ยคุณจะ
เออเราดูดิ
ยื้อกันอยู่พอสมควร
รอดูอยู่เนี่ย
ไม่มีใครเปิดใครอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันน่ามีชิงที่สองนะเราน่าจะได้ที่สอง
มุมนี้ดูไว้วิน
เองครับ
ก็เมื่อวานเนี่ยชิงที่สอง
12 12เนี่ย
ก็เขาให้โอกาสสายล่างแล้วไง
ตายไปก่อน
ไม่ยังไม่เคยเจอดีเคเลยไง
ว่าเมื่อ
แบบเต็มๆอะ
แผนที่
ดีเคเขาแชมป์แล้ว
มีฝั่งใดที่ตัวปืน
โอ้ดีเคแก้แผนจัดอะเขารู้ว่าไอ้ดิฟเล่นเล่นต้นไม้ขวา
เพราะว่าไม่มีปืนมายิงตัดล้มนั่นเอง
เขาเล่นลายเดียวกันเลยอะคนละคอนเทนเนอร์อะ
เริ่มที่จะ
โอ้
เออ
เข้ามาเฉียด
เรียบร้อย
เปิดแล้ว
โอ้ยโดนแล้วดีเคโดนแล้ว
ไอ้โก้นอนก่อนเลยโอ้ยเฮ้ยไอ้ชอนเอาไปแล้ว
เก็บขนมจีน
เรียบร้อยไป
ยัง
เรียบร้อยนำแล้วเว้ยนำแล้ว
ดูไว้รถแม่งเยอะไอ้เนี่ย
นี่ไงลุกอะไรอะลุกอะไรอะลุกอะไรอะ
นี่ไงนี่ไง
อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่
2-1อยู่2-1อยู่
สมหมายมาแล้วยัง
4-1แล้วที่บอก2-1
โดน
ตอนนี้ลงเลยฆ่าไม่ตายก็ตบดิ
4-1แล้วเนี่ย
ไว้3-1แล้ว
โอ้ย
อะไรทำไมมึงดูช้าจังวะ
โอ้ยแล้วไงอะ
4-1อะไร
แล้วไงอะ
4-1เลย
มอส
แล้วไงอะ
ครับแต่ว่าคิวเก็บไป
กูเอาให้
มาโก้เจ็บกลับมาได้ไวเหมือนกัน
เดียวเกิดมาสองรอบได้สองรอบ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ยาทำอะไร
เฮ้ยฆ่ากันเองไอ้โกตายไอ้โกตายสวยไอ้เป็นหน่วยสวยสวยเป็นหน่วยสวยมาก
เอาปืนเปียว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 ปืน
ไอ้โจไอ้ดูนะสวยนะ
เคเปียวปืนเคเปียวปืน
ไปไล่ปืนดีเคไปไล่ปืนแบ่งคนไปไล่ปืนเลยเฮ้ยสวย
วินวินแล้ววินแล้ววินแล้ว
วินแล้ววินแล้ววินแล้ว
หมุนแทงมาตรงนี้ไปพิบัติ
ไอ้ช้อนเอาหน่อยน้องชาย
วินแล้ววินแล้ว
ก็พยายามจะไฟอยู่แล้วเป็นลง
ปืนเขาเลี้ยงดีไว้ให้ดีเสีย
9-4ขึ้นมาแล้วครับสำหรับแดง
เสียงยืนใส่อ่ะมาแล้ว
อีก3เท่านั้นแล้วตอนนี้ต้องการเป็น2เลยครับเก็บภัยพิบัติมาครับโอ้โหแล้วดูครับโดนรุม
สุดท้ายแล้ว
ดูไว้โดนสับเข้าไปเหมือนกันทางฝั่ง
บอกแล้วมันแก้แผนมามึงดูดิมันดูมันแก้มาดิ มันวิ่งยัดคอนพิงคอนเทนเนอร์เหมือนกันเลยมันแก้มา
อะไรมากเลยครับแดมคิดเหลือคนเดียวลูเทอร์ปิดทิศและเรียบร้อยครับ
ทำไมเมื่อวานพี่ไม่เข้ามาบอกผมอ่ะ
แรกเกมกลายเป็น
กูบอกตั้งแต่ก่อนมึงจะเล่นแล้วไอ้ควายไม่ฟังกันเอง
โอ้โห
ไอ้ใช่รูเทอร์เดียวกันรูเทอร์ซิกซิกป่ะคนเนี้ย
ใช่ที่ลั่นบ้านในตอนเล่นครับ
เออโคตรลั่นอ่ะ
เล่นเป็นมาเชโมคิวกับมิเคไม่เพื่อนร้อนไม่แน่ใจครับ
ตัวข้างล่าง
ตีเพื่อนไปเหมือนกัน
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
แล้วมาดูครึ่งหลังกันดีกว่าครับว่า
เกาหลีใต้จะทันพวกเก้า
แล้วนี้จะไว้ส่งไหมครับ
ชุดสีขาวดูไว้และชุดสีดำแดงคิดครับมา
โอ้โหไอ้แคสเปอร์มันโอ้โหมันเล่น double clutch ด้วยอ่ะ
ตาม5 ทุ่มไหมเนาะ
airdrop แรก airdrop ในครึ่งแรกนะครับฝั่งของแดมคิดเนี่ยได้ความเปรียบไปอยู่ไม่น้อยเลยครับ
มาดิ
แดมคิดได้ไปก่อนนะก่อนจะได้ไปก่อนก็ต้องมารอดูที่คิว
โอ้ยเฮียหลุดวง
ปัดขึ้นมาเป็นเพื่อนตัวเองครับมาโก้
โอ้ขนมจีนได้
มาดิ
แล้วนี่ไง
มาดิ
จากดูไว้ครับที่เก็บ airdrop แรก
ไปแน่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 
ชิวชิวครับผม
มวยไปโอ้โหไฟแรก
ไปแน่
ไปสามคน
ไปแน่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 
นี่
โอ้ยฟอร์มมาดิ
โดนไอชอนดิ นี่ล่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โกไปไหนอ่ะ
เอาอะไรครับผมอยากดูไว้ก็
มาแน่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 
มาแน่มาแน่
โดนไอชอนซ้ำตายตรงนี้แน่นอน
รถบัง
ไปเลยไปเลย
มาแน่มาแน่
ในช่วง airdrop นั่นเองครับผมส่วน
มาแน่มาแน่มาแน่ มาแน่มาแน่
ในช่วง airdrop มาสักพักนึงเองครับ
เสียงอยู่ไหนอะเสียงอยู่ไหนอะเฮ้ย
มันจะไม่เรื่องแล้ว
สลาน
นะครับผมยังรอกันอยู่นั่นเองครับ
ไหนครับแต่กะลาครับแม่มีมาขับรถเช็ค
มาแน่มาแน่
น้องฝั่งแดมคิดแล้วครับแต่ไม่ได้เข้าไป
มาแน่มาแน่
ฝั่ง ดูไว้ก็ยังอยู่บริเวณตัวเองครับ
โดนแท็กปืนดิ
บูลลี่เดียว
โดนแท็กปืนดิโดนแท็กปืนดิโอ้โหแล้วรีแคปรัว
มากันเยอะแล้ว
แคปสีดำรัว
ดูไว้ตรงนี้ครับเก็บทรัพยากรกันไปก่อนครับซ่อมกันไปนะครับสำหรับคิดเพราะว่าลูกแรก airdrop ดันไปเสียให้ดูไว้เขาก่อนนั่นเองครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งผ่านมา2นาทีของเวลาการแข่งขัน
มาแน่มาแน่
ทรัพยากรกันไปเยอะนะครับทรัพยากรใน airdrop อาจจะมีอะไรบ้างก็มี AD นะครับ
เฮ้ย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 มันทิมแล้วว่ะมันทิมแล้วมันทิมแล้ว
ท่านผู้ชมท่านเพราะว่าใน fight การเข้าไปเอา
ปั๊มยาบ้าสวย
มากเลยแล้วตอนนี้
สวย
เข้ามาบริเวณธงเอไปที่เรียบร้อย
เลย
เลยครับตรงนี้เรียบมาสามารถเก็บมอสไปโฟกี้อยู่ครับมาโก้
โอ้โห
ตรงรุ่นแล้วชอน
โอ้ยโอ้ย ไอชอนข้างตัวเก็บด้วย
ชาทุกขึ้นมาแต่ช้อน
โอ้ย
มาเบรกการเก็บธง
ไอชอนลั่นไปเปล่าน้อง
เก็บไปอีกกะลาพยายามจะชาร์จธงขึ้นมาใจแข็งต่อเนื่องเลยดูไว้เติมเข้ามาหลายคน
โอ้ย
เจอกันตรงรุ่นเหลือเกินครับ
โอ้ปืนแม่งคุมว่ะปืนแม่งคุมว่ะ
ที่ชาร์จเก็บธงขึ้นมา
น่าจะเสียน่าจะเสียนี่เสียชัวร์
ไปได้แค่หนึ่งทีแล้วมีมือปืน
โอ้โห
ชิวเลยอย่างเงี้ย
และเรียบร้อยครับเก็บขึ้นมาขึ้นนำมาก่อนได้เป็น
โอ้ยไม่เป็นไร reset reset
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ย
หายไปเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเว้ยเคลียร์ได้เหมือนกันเว้ยเคลียร์ได้เหมือนกันเว้ย
เป็นว่าตอนนี้เนี่ยดูไว้หายไป3คนอาจจะเป็นจังหวะให้ทางฝั่งของแดง
เคลียร์ได้เหมือนกันเว้ยและ airdrop แคสเปอร์ไปแล้วอุ้ยแล้วสวนเลยหรือเปล่าสวนเลยอะเปล่าวะสวนเลยอะเปล่าวะหนุ่มจีนกับแคสเปอร์โอ้ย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 โดนต่อยออกกองเอ้ยออกกอง
7 นาทีและทางฝั่งของแดมคิดต้องการเป็นอย่างมากครับแคสเปอร์
ไปกันไม่ดิไปกันไม่ดิ
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลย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 
ไขก่อน
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
จากแดมคิด เท่ากับว่าตอนนี้นะ drop เสมอกันอยู่ครับแดมคิดมี1ดูไว้มี1นั่นเองครับแล้วไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าบริเวณ
โอ้ยโอ้ยโก้ซ้ำทีเดียวเลยสามะ
ของดูไว้หลายคนเหมือนกันที่คิวฟีดกับไบรท์ตัดสมหมายไปมา
บุกไม่น่าได้แล้วว่ะกลับไปกันเลยน้องชาย
ตรงนี้และอีก4คนนะเรียกได้ว่า4คน
โอ้โหไอ้โก้เอาอีกแล้ว
เดียวเลย
ต่อเนื่องเลยขนมจีนเก็บวิลเลียมไปมาโก้เก็บลีโอไมกี้เก็บลูเทอร์หายไปอีก3คนแดมคิด
ไม่รู้ครับน้องหลอดอินเตอร์เวล
ดูไว้นี่คือใคร
มาแน่มาแน่มาแน่
บ้านเขตเรือนตัวเองนี่คือทุกคนครับ
แม่งบุกต่อเลยแม่งบุกต่อเลยแม่งบุกต่อเลยอ่ะแม่งบุกต่อเลยอ่ะโอ้แล้วแดมคิดตายอยู่5-6คน
10-0 10-0เว็บเด้ง 10-0 10-0
อะไรเว็บเด้งอะไรเว็บเด้งอะไรมึงเว็บเด้งอะไรเว็บเด้งอะไรเพื่อนมาหมดแล้วเพื่อนมาหมดแล้วมาเติมธงทันนะอุ้ยตาย
ยับไปดิมาปากหลามคนเดียวน่ะ
โอ้ยตายโอ้ยตาย
ไอ้เก็บลงเองด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ปืนแม่งเลี้ยงดีจัด
กูโซนพื้นที่ก็ดี
โอ้แก้ว่ะเอ้ยเอ้ยดูไว้แก้มาจัดเลย
บอกเลยว่าจะโดน
perfect
บ้าไปแล้ว
คงอยู่ที่
มาเลยมาเลยมาเลย
โรลินตาย
เรียบร้อยเลยไปเก็บธงขึ้นมาได้ครับ
นี่ไงสวนดิสวนไวเลยดิสวนไวเลยดิอย่างเงี้ยสวนไวเลยดิ
ตีขึ้นมา
นี่อะไรช้อน
ใครโดนปากหลามมาลังมา
และตอนนี้เนี่ยสามารถเก็บธงอยู่
ช้อน
จะฟาดหัว
วิ่งต่อยใครโดนไม่ตายด้วยโดยใคร
จะวิ่ง
มาแล้วมาแล้วว้าย
นี่ไงนี่ไงอะไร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  อะไรใครโดนโดนดิ
มาโก้ครับมันเลือ
ได้สวยครับจังหวะนี้ครับสามารถครับเจอน้องฝั่งแดง
สวยช้อนเบิกรถน้องชาย
ว่าดูไว้
โอ้ย
รับไม่
ซ้ำเข้าไม่เข้าครับไปแล้ว
เรียบร้อยชนะแล้วดูไว้ชนะแล้วเว็บเด้งแล้ว
โอ้ย
ตามธงยากแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลย
แลกแต้มอย่างเดียวแลกแต้มอย่างเดียวชิว
โอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ย
กะลา300จัดกะลา300
เก็บสมหมายมาเหมือนกันครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้
โอ้ยตายดิดอกเนี้ย
ไปเรื่อยๆถ้าทั้งสองฝั่งยังเล่นเหมือนเดิมนะครับพี่ต้าก็คือตั้งรับแล้วก็รอรุกแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยดูไว้จะได้
เอาแล้วเราบุกดีต่
อนำอยู่ 1-9 เสมอเพราะฉะนั้นต้องมีจังหวะที่แดมคิดครับต้องกันให้อยู่
เอาแล้วดูขนมจีบงัด airdrop 4เว็บเด้ง
ขนมจีบ
ขนมจีน
ขนมจีนขนมจีนไหน
ผู้ผิด
ขนมจีนไหนครับ
ขนมจีน
ขนมจีน
ผู้เล่นคนไหนเนี่ยทีมไหนเนี่ยขนมจีบ
ความกดดันเนี่ยโยนไปทางฝั่งแดมคิดนั่นเองครับในช่วงเวลา
โอ้โห
ครับเพราะว่าแต้มตามอยู่
มอสเอ็กฟิวแฟน
ไว้เนี่ยพอแต้มนำ
ขนมจีบ
เอาแล้วปืนไม่มีกระสุน ปืนไม่มีกระสุนแล้วครับผม
อะไรครับมีครับ
แดมคิดไม่มีกระสุน
มีครับ
ไม่มีครับผม
อีก10 วิอีก10 วิจะมีแล้วนะ
เล่นกันแบบเรามาระวัง
เนี่ยเรียบร้อยขนมจีนมาแล้วจ้า
ดูไว้ชนะแล้ว
มาแล้วแคสเปอร์ก็มาเหมือนกันแล้วยังไงแล้วจุ่มกล่อง
ด้วย
เรียบร้อยครับแคสเปอร์ตาย
โอ้ยังไม่ได้จุ่มเลยครับ
แคสเปอร์ตาย
ตายเลยตายเลย
ตายครับผมนี่ไงได้แล้วขนมจีน
2 รุม 1ไหมล่ะ
เป็นขนมจีนแล้วครับที่ได้ไปก่อนนั่นเองอะ
หนูเว้ยทีมอีกแล้วทีมทงอีกแล้ว
ทีมอย่างนี้ก็แลกลงไปเลยครับผม
แลกอะไรอะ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 กลับไปกันแล้ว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 เก็บดิเก็บดิ
อุ้ยตายหมดเลยอุ้ยตายหมดเลย
อุ้ยลายแดงอะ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 
เดี๋ยวมีไฟเกิด
เฮ้ยมุมอะไรอ่ะมุมอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
นี่มุมนี้ไม่เคยเห็น
ชัดเข้ามา
ไม่เคยเห็นที่อะไรเมื่อวานเขา
เมื่อวานเขาใช้อยู่
ทีเดียว
นี่ไงบอกแล้วไม่ได้
นี่ไงช้อนเอาไปดิช้อนแก้หน่อยน้องชาย
โอ้ดูไว้เขาไปบุกแล้วครับผมนั่นน่ะ
ได้ธงอีกแล้วแลกแต้มไปอีกหนึ่ง
ได้เก็บดิได้เก็บดิ
เอาเผลอลุกมาตายด้วยเนี่ยลุกมาตายลุกมาตายเอาสับอีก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 ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เพื่อน
โอ้ย
รวยได้แต้มเอาแล้ว
15 15 10ครับ15 10 15 10 15 10
โอ้โหเฮีย
สวยครับผม
15 10
กลายเป็นว่าไคโดเนี่ยเก็บแต้มตรงนี้ขึ้นมาเป็น15
โอ้ถ้าไม่ได้ธงช้าเมื่อกี้นะ
แดงคิดครับคูดาวหมดต้องรีบเก็บ
มีลุ้น
ชิว
กลับเว้ยกลับเว้ยปืนเรากลับเว้ย
ชิวไม่คิดไร
อย่างที่ผมบอกไปเลยครับต้องกันให้อยู่ด้วยคือได้ธง
เว้ยไอ้แดงเหลือ49 49นัดเลยเหรอ
เจาะดูไว้เจาะไข่แดงแตกได้แต่ต้องกันให้อยู่ด้วยไม่ฉะนั้นทาง
ชิวไม่คิดไร
ไหวไหวเพื่อนไหว
แบบนี้
แลกแต้มอย่างเดียวชิวๆแล้วก็เซนเดสวิน
ปรับแผนมาอย่างไรหรือเปล่าเพราะตอนนี้
12 12ลุงก็รู้อยู่แล้วครับ DK แดกครับผม
เขาแพ็กกำลังกัน
โดนแก้แผนอีก DK โดนแก้
ไม่โดนอ่ะไม่มีโดนอ่ะไม่มีโดนอ่ะไม่มีโดนอ่ะ
ไอ้คนเรียวไทม์เขามีด้วยอยู่ไว้อ่ะ
ไม่ DK ก็มีเหมือนกันน้องมิเกลนั่งอยู่ในห้อง TS ทำไม
เหมือนเสริมกำลังบุกเข้าไป
โดนคนเรียวไทม์อ่ะ
ไว้ครับ
โดนนี่ละรายละราย
คนเรียวไทม์มิเกลเหมือนกันทำไม
เวลา1วิพอดีครับ
ถ้าไม่เก็บตอนนี้ดูไว้จะไปเก็บแต้มแล้วนะ
ดูไว้นะ
เอายังไงล่ะครับ DK ถ้าไม่เก็บตอนนี้ดูไว้จะไปเก็บแล้วนะ
ก็สามารถเก็บธงได้อีกน่าจะอย่างน้อยประมาณ
ดูไว้
เวลาช้านะครับผม
แล้วมี2ธงด้วยชิวๆ AB
แล้วหนุ่มจีนเจอปืนเจอปืนหรือเจอตัวงานครับนี่
15 เท่า
เฮ้ยใครพูดแหละ
ใครพูดอะไรใครเป็นอะไร
อ่ะว่าสกอร์จบที่20-15
รออะไรอะน้องเว็บเด้ง
น่าจะเป็นไฟใหญ่สุดท้าย
โอ้ย
จากเวลา cooldown ธงของทั้งสอง
ถ้าดูไว้ไม่รีบบุกนี่คือโอกาสซวยกูพูดแค่นี้แหละเอ้ยไม่ใช่หมายถึง DK ไม่รีบบุก
เขารอแลกแต้มนะ
ดูไว้รอแลกแต้มแล้วได้ทั้ง A ได้ทั้ง B เอาอะไรดีจ๊ะ
และตอนนี้เวลาน้อยกว่า1นาที15แล้วครับไฟต่อไปแดมคิดถ้าจะตี
ภัยพิบัติภัยเงียบภัยร้ายธรรมชาติ
ต้องการให้อยู่
15 เท่าแน่เลยว่ะ
ทางฝั่งดูไว้ครับเพียง
ดูไว้ไม่แพ้หรอก
เอาของตัวเอง
มีแค่เสมอกับชนะ
หรือว่าถ้ากัน
ใช่
ก็ต้องไป
ชนะด้วย
โอ้โหถือไพ่เหนือกว่าอย่างนี้รออะไรอ่ะ
แต้มเท่าครับแต้มเท่าสุดท้ายก็ไปวัด12 12อยู่ดีครับ
15 20ครับผม
12 12อยู่ดีครับมาแล้วเหมือนกันอุ้ยเอาแล้วครับมาแล้ว
เอาแล้ว
ดูไว้เอาปืนโด่ง2กระบอก
เรียบร้อยใครโดนตายไปหนึ่งใครโดนตายไปหนึ่ง
ขึ้นมาอยู่แล้วมีมือปืนยิง
ใครโดนตายไปหนึ่ง
เพราะปืนไม่โด่งครับผม
เรื่อยๆจะตีเสมอขึ้นมาเป็น 15-15 ในขณะเดียวกันครับคอนเนคชั่นที่2
ไว้ยังไม่เก็บด้วยยังไม่เก็บด้วยไม่เก็บด้วยแต่หมดเลยด้วยแต่หมดเลยด้วยแต่หมดเลยมากูตายจบแล้วอุ้ยเก็บอยู่
อยู่ไอ้เหี้ยปืนอยู่
เป็นอะไร
เอนี่หว่ามันตายดีนี่หว่า
ไล่ปืนโอ้
สวย
นี่ไงสวยเลยอ่ะสวยเลยอ่ะสวยเลยอ่ะ
สวย
อุ้ยเฮ้ยเหลือทีเดียวทีเดียว
สวยชิวชิวชิวใช้เดดวินด้วยรอบนี้
อะไรครับ
ชิวนะพี่ไอ้นะ
อันนี้อะไรเซนนี้รับสาม
ไม่แล้วรอบหน้าไม่มีใช้เดทให้แล้วนะเพราะว่าดูไว้เก็บแต้มชนะ
ไม่มีอะไรครับ DK ชนะครับ12 12ครับ
ตัดสินใจได้ดีเหมือนกัน
อันนี้ฝันอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ฝันครับมีให้เห็นแล้วครับ
ก็เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ดูแล้วดูครับไอชอนลั่นตลอดครับ
ผู้เล่นที่น่าสนใจครับชอน
เดี๋ยวไอชอนจะไม่ได้ไปนั่นน่ะไปสอนธรรมะเนี่ยไอชอนวันเนี้ย
ไอชอนสตาร์บอยมันลั่นครับวันนี้ไอชอนสตาร์บอยลั่นจัด
ดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับรอบนี้ใครจะได้แต้มไปอย่างที่บอกไปครับ
ไอชอนได้กลับไปสอนธรรมะแล้ววันนี้
เชื่อใจ DK ครับผมลั่นหน่อยครับ
เชื่อใจดูไว้
รอบนี้ใครจะเป็นคน
ดูไว้แชมเปี้ยน
ซึ่งแผนที่นี้เป็นแผนที่ของดูไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าดูไว้เสีย
โอ้ยโกล้มก่อนเลย
ครับแต่
โอ้ย
มันรอครับมันรอครับ
ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจของที่ดีเช่นเดียวกัน
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
มันรอครับผม
เหมือนกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าได้แต้มนี้ไปขวัญกำลังใจน่าจะมากันอยู่พอสมควรเพราะว่าสามารถไปเอาชนะได้ในแผนที่ที่ตัวเองไม่ได้เลือกนะครับแต่ถ้าเกิดเสียไปเนี่ยก็
มีความ
กดดันเหมือนกันเพราะว่าในแผนที่ที่ตัวเองเลือกมาต้องทำให้ดีนั่นเองครับ
ถูกต้องครับหมูผ่าน
แดมคิด
40 วินาทีโดยประมาณยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคือผมต้องบอกก่อนว่าหลายๆทีม
มุมนี้ดูไว้ชนะดีกว่ามุมเนี้ย
อาจจะอ้อมซ้ายอ้อมขวาอะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่ดูไว้น่าจะเป็นทีมไม่กี่ทีมนะครับที่ผมเห็นว่า
มาแล้ว
เขาถอยไปยืนกันข้างหลังเปิดเลยยืน
สวยดิดีเคสวยดิ
ในมุมนึงเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบ
มาดิไม้เคี้ยไม้เคี้ยอุ้ย
เห็นทั้งหมดนะครับว่าเพื่อนตัวเองโดนตัดไปหรือเปล่าตอนนี้ครับโดนตัดออกไปแล้วสองคนครับลูเทอร์ครับนอนอยู่แล้วมอสเอ็กซ์ฟิลแฟนก็นอนอยู่เหมือนกัน
เป้ง
ข้างหลังหันมาแดมคิดโดนตัดกันไป
ตายทั้งนั้นเลย
ไว้ครับเข้ามาเลือกเลยว่าจะ
ปืนเรายิงเขาดีปืนดูไว้ยิงเขาดี
ลมเยอะจัดสับไปหนึ่งที
แดมคิดล้มอย่างเยอะ
มาปาดเหมือนกันแล้ววิ่ง
ล้มอย่าง
มาสับเข้าไป
ล้มอย่างนี้
ลีโอเก็บ
ล้มอย่างนี้
เลยไฟยังเกิดอยู่ทั่วพื้นที่
โอ้
ตอนนี้
2-0แล้วจ้า
ตายเหี้ย
โกไป มาโก้กลับมาแล้วไปเก็บเพื่อนตัวเองมาโก้มือเก็บไปเพื่อนตัวเองไป
ป่ายังเหลืออยู่อ่ะป่ายังเหลืออยู่
ลาย
เหลืออะไร เหลืออะไรอ่ะเหลืออะไรไอ้ช้อนนั่นเลยช้อนนั่นเลยโอ้ย
จริงๆ damage ออก damage ออก damage
ช้อนไปลื้อหน่อยช้อนไปลื้อหน่อยช้อนลื้อหน่อยช้อนลื้อหน่อยครับน้องชาย
แล้วไงตอน
โอ้ย
ขึ้นมาแบบนี้โดนปาดคอ
โอ้ย
และเหลือ
เงียบเลย
9-4ทำอย่างไรดีแล้ว
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
ถึงมือปืนให้ได้ก็แล้วเป็นไมกี้
เอาช้อนโอ้ยตวัดบนโอ้ยแซงหน่อยแซงหน่อยแซงหน่อยช้อนโอ้ย
ไม่ฟาดพื้นอยู่แล้วปาดเข้าไปที่หน้าเลยครับเก็บมาได้ก่อนหนึ่งคิวแล้วเป็น10-4แล้วที่เหลืออยู่2คนเป็นมือปืนทั้งนั้นทั้งทิศและดิฟเลยครับคล้ายๆกับทาง10-2ใน
โอ้ยโอ้ย
สู้อะไรได้ยาก
อ้ำเวลาอ้ำ
ไม่เป็นไรเทลไม่เป็นไร
โอ้ยช้อนลื้อจัดไอ้ช้อนลื้อจัด
มือปืนแล้ว
กูบอกเลย
ช้อนสามารถปิดทิศมาแล้วปิดสกอร์นี้ไปซ้อกับว่าแผนที่แรกตรงนี้กลายเป็นแดมคิดครับที่เอาชนะไปช้อนเก็บไป5เลย